สวัสดีครับ พบกับผมสมหมาย เอส เอ็ม Auto ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว คันนี้เลยครับ พบกับเจ้า Ford Everest สามจุดสอง Titanium Plus ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เริ่มต้นกันด้วยที่กระจังหน้าดุดันตกแต่งแบบ Ford Mustang นะฮะ พร้อมด้วยตัวหนังสือ Everest สีดำตัดกับขาวทำให้รถดุเพิ่มขึ้นมากครับ มาดูรอบข้างกันเลยครับ ด้านข้างคันนี้ตกแต่งเสริมคิ้วล้อดำมานะครับ เป็นตัวแต่งพิเศษเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีบันไดข้างตกแต่งจากโรงงานในรุ่น Ford Everest สามจุดสอง Titanium นะครับ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอย ยี่สิบ นิ้ว ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ พร้อมกับยางโยโกฮาม่าใหม่ทั้ง สี่ เส้นด้วยนะครับ ด้านหลังคันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์แบ่งออกเป็นด้านหน้า หก จุด ด้านหลัง สี่ จุด เซ็นเซอร์รอบคันอย่างนี้เลยนะครับ Ford Everest ของเขามีชื่อเสียงเรื่องช่วงล่างที่โคตรนิ่มและหนึบมากเลยครับ มั่นใจว่านิ่มและหนึบในรถระดับคลาสเดียวกันแน่นอนครับ มาดูช่วงล่างกันครับ ช่วงล่างยังดูสดใสยังดูใหม่อยู่นะครับ ไม่เยิ้มรอยมาร์กจากโรงงานทุกจุดยังมีครบ ยางอะไหล่ยังไม่ลงพื้นด้วยซ้ำนะครับ ฝาท้ายคันนี้จะเปิดขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้านะครับ สั่งงานด้วยรีโมทก็ได้ คอยดูนะครับ เพียงกดสองครั้งด้วยปลายนิ้วของท่านหาปึ๊บ แล้วก็ฝาท้ายก็จะปิดลงด้วยไฟฟ้าเหมือนกันนะครับปึ๊บ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยจากโรงงาน ภายในคอนโซลด้านหน้านี้จะเป็นหุ้มมาด้วยหนังแท้จากโรงงาน เบาะหนังแท้จากโรงงานเลยนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าทั้งด้านซ้ายและคนขับเนี่ยฮะเป็นปุ่มปรับไฟฟ้า มีแอร์แบ็กรอบคัน แอร์แบ็กที่เบาะก็มีคู่หน้าก็มี แล้วก็มีม่านนิรภัยด้วยนะครับ เบาะแถวที่สามสามารถพับเก็บไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมครับ นี่เลยนะครับ คันนี้มีกระจังหน้าเดิมให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ท้ายสามารถปรับขึ้นลงด้วยสวิตช์ไฟฟ้า ด้านท้ายยังมี Outlet สิบสอง โวลต์ด้วยนะครับ คันนี้เป็นหลังคา panoramic นะครับ panoramic glass หรือว่าหลังคาแก้ว สามารถเปิด รับลมชมดาวดูดาวได้ดังใจชอบเลยนะฮะปึ๊บยังไม่พอยังมีสรุปให้อีก นี่เลย สามารถโผล่หัวขึ้นรับลมชมดาวได้ด้วยนะครับ โอเคละอ่ะปิดให้ดูนะฮะอ่ะต่อมาจะพามาดูเรื่องแถมจอจอทัชสกรีนจากโรงงานมาให้ด้วย มีฟังก์ชันมากมายที่ใช้กับจอตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันบลูทูธ Wi-Fi แล้วก็ระบบ sync จากโทรศัพท์มือถือนะครับ ดูผ่านแอปพวกนี้ได้ แล้วก็มี Navigator จากโรงงาน ปรับ control แอร์ได้ที่หน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาจะคุยเรื่องแอร์นะครับ แอร์ตัวนี้จะแยกเป็นสามตอน แยกอิสระสามตอนนะครับ โดยฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารและด้านหลังสามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยตนเองแยกอิสระทั้งสาม สามตอนนี้ได้เลยนะครับ ด้านหลังมีมีปุ่ม control อยู่ตรงนี้นะครับนะฮะคนข้างหลังสามารถปรับความเย็นของแอร์ได้ตามใจชอบของท่านได้เลยนะครับอ่ะต่อมาจะมาคุยเรื่อง option นะครับ คันนี้พวงมาลัย multifunction สามารถควบคุม control แล้วแบบรับสายหรือโทรเข้าโทรออกปุ่มรับสายที่ฝั่งนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นพวกมัลติมีเดียพวกต่างๆ สามารถเลือกในโหมดฝั่งนี้ได้ ส่วนฝั่งเนี้ยบอกไว้เลยว่า Ford Everest คันเนี้ย option ให้มาเยอะมาก เรียกได้ว่าให้มาเยอะเทียบเท่าในรถระดับพรีเมียมเลยนะครับ แต่ว่า Ford Everest คันนี้ให้มาครบครบเหนือกว่ารถในระดับคลาสเดียวกันแน่นอนครับ ต่อมาฟังก์ชันที่จะแนะนำคันนี้ก็จะมีไฟออโต้ไฟอัตโนมัตินะครับ ไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติ เวลากลางคืนผมชอบมากเลยฟังก์ชันนี้ เวลากลางคืนขับไปในที่มืด ไฟมันจะตัดเป็นไฟสูงอัตโนมัตินะครับ เมื่อไม่เจอแสงไฟที่ย้อนกลับมา ถ้าเกิดว่าระหว่างที่เราขับมีรถสวนเลนมาที่มีแสงไฟย้อนกลับมาส่องมาหาตัวเรานะครับอ่าระบบไฟออโต้ตัวเนี้ยไฟสูงตัวเนี้ยมันก็จะตัดลงมาเป็นไฟต่ำปกติ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ก็คือเวลาเราขับตามท้ายรถคันไหนเนี่ยเราต้องการล็อกความเร็วของรถ Everest ของเราเนี่ยให้เทียบเท่าคันข้างหน้า ให้ตามคันข้างหน้าไปเรื่อยโดยที่ว่าเราไม่ต้องการมาแตะคันเร่งเองนะครับ เราใช้โหมดนี้ได้เลย Adaptive Cruise Control เนี่ยนะครับ เรียกว่าล็อกความเร็วตามคันหน้าอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชัน ป้องกันการออกนอกเลนโดยอัตโนมัตินะครับ ฟังก์ชันนี้เราสามารถเลือกว่าเราขับรถแล้วเผลอ หรือง่วงเริ่มเพลีย สมมติว่ารถคันนี้มันจะมีกล้องไว้ไว้จับเซ็นเซอร์อยู่อยู่อยู่ตรงประมาณนี้นะครับ มันจะมีกล้องที่มากับรถตัวเนี้ย ไว้จับเลนของ ของถนน ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ ระบบเนี้ยมันจะจับวัตถุอยู่ประมาณสามประเภทนะครับ ก็จะเป็นรถยนต์คนหรือว่ามีสัตว์อะไรประมาณนี้ครับ เวลาเกิดเหตุมีฉุกเฉินขึ้นมามีมีสัตว์วิ่งตัดหน้าหรือว่ามีรถปาดหน้ากระชั้นชิด ระบบมันจะเป็นแถบไฟสีแดงวิ่งขึ้นตามตรงนี้นะครับ เตือนเตือนเราเลยว่ามีวัตถุที่อยู่ใกล้ตัวรถเราแล้ว เตือนให้เราเบรกนะครับ ต่อมานะครับ นี่เลยฟังก์ชันที่ผมชอบอีกแบบหนึ่งของคันนี้ก็คือ ระบบช่วยถอยอัตโนมัติ ระบบนี้มันจะช่วยช่วยในการถอย ซึ่ง เราก็ปล่อยพวงมาลัยให้มันทำงานของมันเองเลยนะครับ รถคันนี้ก็จะสามารถจอดด้านข้าง จอดเข้าซองคันต่อคันที่สองที่สามหรือว่าช่องว่างเข้าได้แบบสะดวกเป๊ะเลยนะครับ เรียกได้ว่าง่ายกว่าคนขับอีกนะครับตัวนี้ระบบ โฟร์ wheel คันนี้ผมชอบมากตรงที่ว่าโหมดในการขับเคลื่อนของมันอะ ทำได้ง่ายมากเพียงเพียงแค่เราเลือกโหมดการขับขี่ เพราะว่าตัวนี้มันจะแสดงขึ้นด้วยภาพ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบของคันนี้แล้วก็คือดูหรูหราดีก็คือเรื่องสวิตช์ central lock นะครับ ซึ่งจะเป็นไฟฟ้าทั้งทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ทั้งด้านคนขับซ้ายขวาแล้วแม้กระทั่งด้านหลังเนี่ยนะครับ เปิด central lock ด้วยเป็นเป็นระบบสวิตช์ไฟฟ้าแล้วนะฮะ นี่สภาพยังใหม่เลยนะครับสำหรับคันนี้พลาสติก หุ้มนี้ยังยังอยู่ครบ รถคันนี้ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดเจ้าของเดียวป้ายแดง book service ครบ แล้วก็กุญแจสำรองก็ครบครบ เรียกได้ว่าใครได้คันนี้ไปใช้แล้วโคตรคุ้มเลยนะครับ คันนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้หก speed นะครับ ต่อมาผมจะพาไปดูตรงแถวแถวกลางแถวผู้โดยสารแล้วกันนะครับ นั่งสบายเลยนะครับ ด้านหลังโอ้ Ford Everest คันนี้โคตรกว้างเลยครับ กว้างสบายนั่งสบาย คนจะเป็น คนตัวใหญ่ไซส์ไหนไซส์ฝรั่งไซส์น้ำหนักกี่กิโล สามารถนั่งได้สบายไม่แออัดนะครับ โอ้ดูหรูหรา ตรงนี้ก็ ที่พักเท้าแขน วางแก้วน้ำได้สะดวกนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันเลยครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดสอง ลิตร Duratorq ที ดี ซี ไอ Common Rail นะฮะ พละกำลังคันนี้ให้มาสูงสุดถึง สองร้อย แรงม้ากันเลยทีเดียวเรียกได้ว่า ม้ามาเต็มแรงจริง และประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ มาดูห้องเครื่องยนต์เรียกได้ว่ารอยมาร์กจากโรงงานยังครบทุกจุด ยังไม่มีการแกะการแตะ การรื้อเครื่องหรือว่าห้องเครื่องเนี่ยเรียกได้ว่าเดิมๆทั้งหมดนะครับ รอยหัวน็อตจากโรงงานก็ยังอยู่ครบๆนะครับ มอกก็ยังอยู่ครบ เรียกว่าเจ้าของดูแล ดีมากนะครับ เห็นอย่างนี้แล้วชอบกันหรือยังครับ รถคันนี้ราคาออกห้างป้ายแดงเลยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ของเราราคา เก้าแสนแปดหมื่น บาท เก้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ มีโปรโมชั่นแบบบุฟเฟ่ให้ท่านเลือก สอง แบบ แบบที่หนึ่ง เอส เอ็ม ช่วยผ่อนงวดคนละครึ่งนานถึงครึ่งปี ช่วยครึ่งหนึ่งนานถึงครึ่งปี บุฟเฟ่แบบที่สอง เอส เอ็ม ช่วยผ่อนดอกเบี้ยให้ถึง สิบสอง งวดเลยนะครับ รายละเอียดหรือว่าเบอร์โทรติดต่อ ด้านล่างเลยนะครับ ผมสมหมายและรายการ เอส เอ็ม Review ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ